นี่คือภาพผู้หญิงที่ชายหนุ่มถึง 13 คนต้องฆ่าตัวตาย เพราะถูกเธอปฏิเสธรัก มาตรฐานความงามของผู้หญิงเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย เรื่องราวสุดเหลือเชื่อของอิหร่านในศตวรรษที่ 19 ที่ผู้หญิงที่มีหนวดและคิ้วติดกัน คือที่สุดของความงาม ในยุคนั้นผู้หญิงจะเน้นการมีขนบนใบหน้า โดยเฉพาะหนวดและคิ้วที่เชื่อมต่อกัน ถึงขนาดที่พวกเธอใช้มาสคาร่าเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับหนวดและคิ้วของตัวเอง ความนิยมนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกลุ่มชนชั้นสูงเท่านั้น แต่เป็นที่แพร่หลายในสังคมเปอร์เซียกลับกัน ผู้ชายในยุคนั้นกลับนิยมใบหน้าที่เกลี้ยงเกลาและไร้หนวดเคราช่างเป็นความแตกต่างที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เรื่องราวความงามนี้มีตำนานเล่าขานถึงหญิงงามชาวเปอร์เซียที่ชื่อกระชอน ซึ่งมีชายหนุ่มถึง 13 คนต้องจบชีวิตลง เพราะถูกเธอปฏิเสธ เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของมาตรฐานความงามในยุคนั้นได้อย่างชัดเจน แต่แล้วความนิยมนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป เมื่อชาวเปอร์เซียเริ่มเดินทางและเปิดรับวัฒนธรรมจากยุโรปมากขึ้น มาตรฐานความงามแบบตะวันตกเริ่มเข้ามามีบทบาททำให้ความนิยมในหนวดและคิ้วติดกันค่อยๆ เลือนหายไป กลายเป็นเพียงตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกัน มาร่วมค้นหาเรื่องราวความงามที่ถูกลืม และตั้งคำถามถึงอิทธิพลของสังคมและวัฒนธรรมที่มีต่อการกำหนดความงามในแต่ละยุคสมัย ความงามคืออะไรกันแน่ และใครเป็นคนกำหนด